อ่ะแล้วกลับมารับงานเป็นไงบ้าง
ใช่ไหม
ห่างหายไปนานพอกลับมารับงานก็อาจจะมีงงๆบ้างนะเพราะเดี๋ยวนี้จอมันชัดเหลือเกินนะใช่ไหมมาถึงปุ๊บเนี่ยงงนะแม่ก็จะงงเหมือนกันเอ๊ะโอ้
อืม โอ้โห โอ้ใช่ เออ
เออ
HD นี่เขาสมัยนี้เห็นถึงรูขุมขนเลยอะ
โอ้
ถูก
บางทีเราก็กังวลเหมือนกันนะว่าเอ๊ะทำไมแบบว่ากล้องต้องชัดขนาดนั้นเลยเหรออะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าเราก็ไม่อยากจะแบบว่าให้ดูแบบออกไปแล้วดูแบบว่าแก่มากอะไรอย่างเงี้ยเราก็อยากจะต้าน
แต่เรา
เอาตรง
ไว้
ดูดีมากแต่เราดูดี
ไหนมาแก่
โคตรจะ
มาก
พี่กิ๊ก
สวย
สุดยอด
โทษนะหนูถามจริงๆพี่กิ๊กเต็ม25ยังคะ
โอ้โหนี่เนี่ยปากหวานนะเนี่ย
เออ <laughs>
ก่อนนั้นปีนี้เท่าไหร่พี่กิ๊ก
50ค่ะ
ฮะ
ไม่น่า
50
ไม่มีอายุแล้วไม่ใช่อายุ 50
เชื่อเลย ผู้หญิง 50 ตอนนี้สวยจริง
50แล้ว
50แต่รับงานพรีเซนเตอร์ฉ่ำ
นั่น
ทำไมอย่างนั้นเล่าสิ
ที่เราเห็นว่ารับงานพรีเซนเตอร์เซรั่มของนิสิตเนี่ยเป็นเพราะว่าเราได้ทดลองใช้ดูแล้วแล้วเราก็คิดว่าเฮ้ยทำไมแบบเซรั่มที่แบบว่าแบบดีๆแบบนี้มันมีด้วยหรอมันเหมาะกับเรานะเพราะด้วยความที่เราเนี่ยอายุเยอะมากขึ้นเด็กๆเนี่ยเราอาจจะไม่ได้เป็นคนที่ดูแลผิวอะไรเงี้ยพอเราได้มาใช้นิสิตเนี่ยเรารู้ว่าเฮ้ยเป็นของที่ดีจริงๆที่สำคัญเนี่ยก็คือแบบ
อืม อืม อืมอืม
เนี่ยดูนะดูน้ำของเขานี่
นี่ปึ้ม
อื
เอออุ้ยอย่างนี้
เห็นไหม
มเนื้อเซ
มันดูทา
นี่
รั่ม
ไปก็น่าจะวืบไปเลยเนาะอย่างนี้
ฉ่ำ
คือแบบว่า
เนื้อเขาเบา
เนื้อ
ๆอู้เบ
เนื้อ
เบาบาง
า
เบามาก
มากๆแล้วก็ซึมง่ายมากๆอันนี้คือชอบจริงๆเลยอะ
อืม
ส่วนผสมหลักๆเขามีอะไรบ้างอะ
ส่วนผสมเขามีเยอะมากๆเลย
ก็คือจะช่วยในเรื่องของผิวทั้งริ้วรอยทั้งความกระจ่างใสใช่ไหม
ใช
อืม่
คือทีนี้ขวดขนาดเนี้ย
ค่ะ
ก็อุ้ย40 ml เลยนะ
ขอ
40 ml
40 ml ใช่ที่สำคัญเนี่ยเขาเป็นแบบว่าเป็นเจ้าแรกที่นำสารตัวสกัดตัวนี้เข้ามาด้วยนะคะซึ่งเป็นนวัตกรรมเกี่ยวกับเรื่องริ้วรอย
ค่ะ
โอ้
นะคะเป็นสารสกัดที่ได้รับสิทธิบัตรจากประเทศเกาหลี
ตรงจุด
อ๋อค่ะ
เจ้าแรกของโลก
อืม
แบรนด์นิสิตนี่นำเข้าไทยเจ้าแรกเลย
หุยเขา cold process ก็คือเขาเป็นกระบวนการที่ไม่ผ่านความร้อนเลย
อันนี้คือทีเด็ดของเขา
ว้าว
อันนี้คือว้าวเลย
เลยจริงค่ะ
อืม
เนี่ย เอาไปเลยทาไปเลยทั้งเช้าทั้งเย็นทาไปเลยคือพี่กิ๊กนี่โบกเลยนะ
อืมอืมอืม อืม
ก็คือตอนนี้เนี่ยใช้ก็คือเช้าเย็นเวลาสมมติเราไปเล่นกีฬาเราอาบ
ค่ะ
จ้ะ
น้ำกลางวันเราก็ใช้เหมือนกัน
จ้ะ
อ๋อ
บางคนบอกว่าเอ๊ะใช้บ่อยๆได้ไหมบ่อยเท่าที่ต้องการได้เลย
เหนียวไหมเหนียวไหม
ไม่เหนียวเลยที่จับลองดูนี่ดูสิ
ขอจับได้ไหมที่มือแม่ โอ้อุ้ยไม่เหนียว
เห็นไหมลองดูสิเห็นป่ะ
อุ้ยซึมเข้าไป
เลย
ซึมง่าย
เลย
ไปเลยอย่างนั้น
มากๆใช่แล้วที่สำคัญคือมีกลิ่นหอม
เออ ค่ะ
มีกลิ่นอ่อนๆด้วยเห็นไหมคะ
อืม
อ๋อ
ตื่นมาก็นี่เลยค่ะลดความอิ่มฟูนะคะสดใสพร้อมลุยงานได้เลย
อืม
เนี่ยเพราะว่าแบบดูตรงเนี้ยคือแบบแม่แบบฟู
อุ้ยนี่
ใช่ไหมแม่เนาะ
เลยอ่ะเออ
คือ
เห็นไหม
ดูรูปดูรูป
จะบอกว่า
ใช
ดูสิเห็นไหมนี่อยู่บ้าน
่
นึกว่าอินฟลูเอนเซอร์สาว
เลยโบกเลยค่ะ ใช
ไม่แล้วจะบอกว่านั่งใกล้ๆอ่ะ
่
จ้ะ
แล้วก็บอกอุ้ยพี่กิ๊กแต่งหน้าหนาแล้วจะบอกว่านี่คือเขาไม่ได้เขาแทบแค่จะปัดแก้มเรามา
ไม่บางมาก
ใช่
ใช
นั่งเลยนะ
่
เนี่ยยังเห็นมีฝ่ายของเดิมอะไรอย่างเงี้ยก็คือฝ่ายอะไรก็ใช่แต่ว่า
เห็นไหมเนาะแทบไม่ต้องรอง
นี่คือผิว
ผิวดีมาก
พื้น
เขาเลย
อ่ะ
40 ml นี่ใช้ได้ประมาณกี่เดือนเนี่ยถามก่อน
อืม
กิ๊กใช้1เดือน
โอ้
อันนี้ก็คือบอกเลยว่าพรีเมียมทุกหยดเลยขวดหนึ่งใช้ได้1เดือนค่ะไม่ต้องกลัวว่าจะเปลืองเลยเพราะว่ามันซึมเร็วมากๆกิ๊กใช้เนี่ยรู้เลยว่าริ้วรอยจุดด่างดำร่องแก้มหรือว่ารอยหน้าผากรอยน้ำหมากเนี่ยแลดูจางลงจริงๆก็
เช้าเย็นเช้าเย็นนะ อืม ค่ะ อืม
เออ
รู้สึกเยาว์วัยแล้วก็ happy ในเวลาสมมติมีใครมาทักเราแบบพี่กิ๊กดูว่าเยาว์วัยจังเลยดูไม่แก่ขุมขนก็ดูแบบว่าเล็กกระชับดูกระชับ
กระชับอืม
ใช้ได้
ว่าอย่ารอให้ตัวเองแก่ก่อนแล้วค่อยมาใช้
จริง
อืม
ใช่ไหมลองรีบแบบว่าประโคมไว้ให้ทั้งเช้าทั้งเย็นทั้งหน้าทั้งคอใช้ไปเลยเ
ถูก
อืม
พราะว่าสารสกัด เขาดีจริงๆ
จริงสารสกัดดีไม่พอแล้วก็นวัตกรรมที่เขาใช้ที่ไม่ผ่านความร้อนอันนี้น่าสนใจมากๆ
โอ้ แล้วเขาเป็น encapsulate ก็คือพอทาถึงเขาถึงจะปล่อยสารสกัดบางอย่างลงบนผิว
ใช่
อืมอ๋อคือเหมือนมีตัวนำอ่ะพอไม่ผ่านความร้อนปุ๊บไอสารสกัดนี้มันมีความตัวนำเข้าไปแล้วเข้าไปเบาะในตอนที่มันถึงจุดที่เขาควรจะเบาะถูกไหม
โดยตรงด้วย ใช่ ถูกต้องเพราะฉะนั้นสารสกัดมันจะเข้มข้นแล้วก็ไม่ได้ถูกทำลาย
วันนี้นะคะพรีเซนเตอร์มาทั้งทีเนี่ยบอก
ค่ะ
เออ
เลยนะคะว่ามีโปรพิเศษแบบพิเศษจริง ๆ เลยจัดให้เลยนะคะ
จ้ะ
คือนิสิต CG 5 ขวดแบบนี้นะคะ เป็นขวดละ 40 ml ราคาแค่ 990 บาท
โอ
เห็น้ไหม
เดี๋ยว
เลิศ
ฮะ
40 ml นี่ใช้ได้นานโขเลยนะ
5 ขวดเหรอ
5 ขวดค่ะ
ฮะ
5 ขวดจ่ายแค่ 990 บาท
เดี๋ยวก่อนนะคือเข้าใจว่าขวดเดียวแต่นี่
คุณผู้ชมฟัง
เดี๋ยวนะ
5 ขวด
ดีๆนะฟังดีๆ
5 ขวด
ก็เท่ากับว่าตกขวดละ 198 บาท
Oh my god
นี่ไง เห็นไหมล่ะเท่ากับว่าเป็นการลงทุนกับผิวหน้าเดือนละ
โอ้ยใช
198 บาท
่
คุ้ม
ตายแล้วตายแล้ว
มาก ๆเลยพรีเมียมทุกจุดเลยนะคะ
เออ
แล้วก็ทุกหยดของเขา
ถูก
เพราะว่านิสิตเนี่ยเขาเป็นแบรนด์เพื่อคนไทยจริง ๆ ค่ะ
5 ขวดนะคุณผู้ชมไม่ใช่ขวดละนะ
เฮ้ยคือถ้าขวดละแพท่ก็ซื้อนะ
ใช
ใช่มันก็ใช่แล้วมัน
เอา
40 ml มันได้เยอะแล้วก็ดูเนื้อดูนวัตกรรมอะไรของเขามัน
แต่ถ้าอยากลอง
ถูกต้อง
นี่บางคน
ก่อน
นี่
ถ้าอยากลอง
บอกว่าอยากลอง
แบบซองมาแล้วค่ะเซอร์ไพรส์สุด ๆ เลยนะคะ อันนี้เป็น CG นะคะ เรียกว่านิสิต CG แบบซองวางขายแล้ว
อืม
หาซื้อได้ที่ร้านค้าชั้นนำทั่วประเทศราคาเพียง 49 บาท
โอ้ 49 บาทเท่านั้นแม่8
อ๋อ หรือเราอยู่ที่บ้าน
เนี่ยเห็นไหม
กรัม
เราอยากจะแบบใช้เลยเพราะเรามั่นใจ
พกพา เออเก้าเลย
990 ไปเลย
ใช่
เอาซื้อ5
5
5 ขวด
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 990 คุ้มแสนคุ้ม
มาแบบเกิ
เออ
คุ้ม
น
งั้นเราก็ซื้อแบบนี้ดีกว่าแบบ990ดี
จริง
โทร
กว่า
ๆใช่มี 2 แบบ
เลย
หาซื้อได้ที่วัดสัน
วัตสัน CJ ทั่วประเทศ
CJ ถูกต้องค่ะ
อ๋อก็คือเข้าในส่วนของ
หลากหลาย
ยอดจริง
ความที่น่าเชื่อถือเลยแต่ว่าตอนนี้กับรายการเรานะคะแชร์ข่าวก็คือดูเป็นโปรโมชั่นที่มันจะเกินไปเหมือนกัน
ใช่ค่ะ
โอ
เพราะว่า
้
5 ขวด
5 ขวด
5 ขวด
อย่ามาอุบอิบขวด
990
<laughs> ก็เผื่อว่าไง
990 คุ้มมากเลยอ่ะ
5 ขวด990มันบอแ
ใช
แม่นแล
่
ม่นแล้ว
้ว
คุ้มแสนคุ้ม
ว้าย
40
4นี่คือ 40
ใช่แบบนี้นะ
ml ซึ่งอันเนี้ยยืนยันตรงนี้ว่าพี่กิ๊กเขาใช้จริง
ml เนี่ยฉันนั่งเนี่ยฉันเอาหน้าน่ะนั่งใกล้ๆ
อันนี้ใช้จริงค่ะ
เออ
แม่นะก็คือว่าไฝเฝยอะไรที่แม่เกิดมาเนี่ยเห็นแต่ริ้วรอยแม่คือมันใช่คน50แมน
ดูดิ เออ เบามาก
เบามาก
บอ
เราก็ต้องดูแลตัวเอง
เบามาก
แล้วผิวเผลคือโคตร
นะพี่เนาะผิวดี
แม่ว่า
กลิ้งน้ำ
เกิน
ลูกเอาไปใช้ก่อนเลยคนแรก
เลยอ่ะ
ใช่
ถูก